มนต์แห่งโชคชะตาและแรงบุญที่ส่งพลังจากเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหนุนดวง เหมาะสำหรับผู้ที่ตั้งจิตด้วยความศรัทธา ต้องการเปิดทางโชค ล้างพลังลบ และรับบุญจากเบื้องบน เมื่อฟังขณะหลับ จิตจะเข้าสู่คลื่นพลังแห่งโชค และเปิดโอกาสให้ชีวิตรับทรัพย์ รับลาภอย่างเป็นปาฏิหาริย์ ฟังก่อนนอน คืนนี้เทวดาเปิดโชค ถูกหวยรางวัลใหญ่ ปลุกพลังบุญในใจ ดึงดูดตัวเลขแห่งโชคลาภ เชื่อมดวงบุญของคุณกับพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งจักรวาล ทุกถ้อยคำคือพลังศรัทธา เมื่อจิตสงบ บุญจะเปิดโชค และพรแห่งลาภจะปรากฏ ก่อนนอนให้น้อมใจสงบ ตั้งจิตขอพรต่อพระรัตนตรัย และเทวดาผู้รักษาตนเอง พร้อมกล่าวว่า ข้าพระเจ้าขอนอบน้อมแด่พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ผู้เป็นรัตนะอันประเสริฐ ขอให้บุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้ทำมา จงหนุนดวงให้พบโชคครั้งใหญ่ ให้เทวดาผู้รักษาชีวิต เปิดทางทรัพย์ เปิดประตูดวงให้สมหวัง นะโมพุทธายะ อิติปิโสภควา มหาลาภัง ปะโยโคภวันตุเม พุทธเมตตา ธรรมเมตตา สังฆเมตตา ภวันตุเม ขอให้บุญนี้ดึงดูดเลขโชคลาภ ให้ตัวเลขที่ตรงกับบุญข้าพระเจ้าปรากฏในฝัน ให้เทวดานำโชคมาสู่บ้านนี้ และเปิดทางให้ข้าพระเจ้ารับทรัพย์อย่างสุขใจ ณชาลีติอุ อะนะมินะเม มหาลาภังสุขขังภวันตุเม พุทธคุณัง ธรรมคุณัง สังฆคุณัง ภวันตุเม ขอให้ข้าพระเจ้ามีโชคดีทางการเงิน ให้กรรมเก่าคลาย ให้บุญเก่าส่งผล ให้ลาภก้อนใหญ่ปรากฏในเร็ววัน ให้ความฝันในคืนนี้นำพาเลขแห่งบุญมาเป็นโชคของข้าพระเจ้า อิติปิโสภควาสุขโตโลกวิทู มหาลาภังสุขภวันตุเม อโหสิกรรมังวินัสสันตุ ขอให้ทุกพลังลบสลาย ให้พลังแห่งบุญบังเกิดในใจ